Ability Wars ฮะ เดี๋ยวนะ Ability อะไรนะ Ability Wars เบร เบรกูเซ็งกับเพลง สวัสดีนะครับ ผู้ที่เต้นวอลแอทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย It's me guys ผู้ที่เต็มไปด้วยความสามารถ gaming ในวันนี้นะครับผมจะมาอัดเกมที่ต้องใช้ความสามารถเยอะเป็นพิเศษเลย Ability War เฮ้ยพอแล้วดิ ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ เหมือนกับเราเล่น slap battle เว้ย แต่เพียงแค่เปลี่ยนจากมือตบกลายเป็นความสามารถเพียวๆของเรา ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเกมเกมนี้จะต้องพึ่งความสามารถในการเอาชนะคนอื่น นี่ไงล่ะในเกมนี้นะครับ เราก็ผมจะสามารถฆ่าคนอื่นเพื่อเป็นการ earn kill คือได้ kill มานะครับ แล้วก็นำเงินตรงนั้นอะไปปลดล็อก new ability นี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ตอนแรกเรามีแค่มือเปล่าเว้ย แล้วเราใช้มือเปล่านั้นในการตบคนคุณผู้ชมเห็นปะ <laughs> yes กระเด็นตกลงไป ว้าว เห็นไหมก็จะได้เงินมา guys ในบ้านหลังนี้มันมีอะไรออกมาคุณผู้ชม เขาปล่อยการ์ดอูโน่ออกมาเหรอ ใช่มันคือการ์ดอูโน่ อุ้ย no
Hello.
มึงทำดักไว้อย่างที่โคตรขี้โกงอะคุณผู้ชม อย่างนี้เราก็เข้าไปไม่ได้ วิธีการฟาร์มตังแบบชาญฉลาด guys ดูดิ What a loser man มานี่ แกนี่แหละ เหมาะที่จะมา พี วี พี กับฉันเว้ย เพราะว่าแกกระจอกเหมือนกับฉัน ได้โปรด please ตกลงไป อุ้ย อุ้ย no whatever guys เอาละ เรามี ห้าสิบ หมัดนะครับ สามารถปลดล็อกอันนี้ได้ กาแฟ ปลดล็อกกาแฟ <laughs> กินกาแฟ <laughs> Starbucks โว้วิ่งเร็วกว่าเดิม guys ความสามารถโคตรกระโปกอะ่ะ ผมรู้สึกไม่ค่อย epic เท่าไหร่นะครับ เน้น combo นี่ไงล่ะ combo การเริ่มต้นใหม่ ถือเป็นอุปสรรคครั้งสำคัญ มานี่มานี่มานี่มาให้ตีหน่อย อืมมันไงล่ะ เน้น combo โอ้โห combo guys ดู combo combo มันยังไงล่ะ เน้น combo ไหม combo โหตกลงไปตาย เยี่ยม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 จังหวะเนี้ย combo ห้ามโดนตีนะเว้ย นั่นแหละ ถ้าโดนตีแล้วจะเป็นแบบเนี้ย teleportation เอาละพลังใหม่ล่าสุด เดี๋ยวคุณดู กด E อ่าโอเค โอเค อย่างนี้ผมสามารถ teleport เข้าไปในบ้านได้แล้วบอกว่า เจ้าหมอนั่นออกไปแล้วนะครับ ดีเลยเว้ย ผมเกลียดเจ้าหมอนั่น นี่อะไรเนี่ยห้าสิบ punch อุ้ย ซื้อโอ้กูไม่น่าซื้อเลย เปลืองเงินชิบหาย คืออะไรเนี่ย Dude no เอาล่ะผมจะทำการตบเจ้าหมอนี่นะครับเพราะว่าแขนเขานั้นใหญ่ข้างเดียวคุณผู้ชมครับ <laughs> แขนใหญ่ข้างเดียวโอ้เยี่ยมเลยเจอสวารุโดผมว่าผมตายน่ะ nice dude nice ผมว่าผมเติมซื้อของพวกนี้แล้วนะจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ผมตบนะครับผมจะได้เงินเยอะกว่าชาวบ้านเว้ยผมรู้สึกแบบเซ็งมากเอาล่ะถ้าผมซื้ออันนี้เราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นพันช์นะครับนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าเราสามารถปลดล็อกโอ้อโมกุสไม่เราสามารถปลดล็อกความสามารถอื่นได้ Energy Drink เหรอไม่ได้อยากได้อ่านว่ายังไงวะ Discombobulate ช่างมันโอ้ยเนี่ยไอตัวน้ำแข็งอะสู้ไม่ได้เลยเว้ยตบทีนึงมันเป็นน้ำแข็งแล้วแตกตายอย่างนี้เลยฮึบอีถ้าอีมันคืออะไรอืมเป็นไงล่ะโดน combo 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 whatever นะครับผมไม่สนเว้ย God Punch พลังต่อยของพระเจ้านี่แหละปลดล็อกไปทีหนึ่งเราจะได้พลังพระเจ้ามา พระเจ้าพูดเต็มไปด้วยความสามารถนี่ผมไม่ได้เติมเลยคุณผู้ชมผมได้รับพลังพระเจ้ามาพระเจ้าเปิดเพลงวอแอให้ผมฟังเว้ยแล้วผมก็ได้รับพลังนี้มาเลยโอ้ my god ขอบคุณพระเจ้า thank god โอ้ โหนี่มือพระเจ้าอ่ะโอ้ my god ลิดหมัดดาวเหนือเจอพลังพระเจ้าแมวอุ้ย พลังพระเจ้าทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ ผมรู้สึกไม่ค่อย epic เท่าไหร่เป็นไงล่ะพลังพระเจ้า หมัดเดียว กระเด็นตายแป๊บนึงผมต้องรอให้ตรงนี้มันเต็มก่อนอ่ะผมอยากจะรู้ว่าพลังของพระเจ้ามันทำอะไรได้โอ้ยมีคนที่ใช้พลังพระเจ้าเหมือนกับผมเลยนี่หว่าเอาล่ะคุณผู้ชมผมจะอยู่ในนี้นะครับ เฮ้ยขึ้นไปข้างบนก็ได้เหรอวะขึ้นไปข้างบนก็ได้ มันมีวิธีการ craft ของด้วยนะครับ เหมือนกับว่าเกมเกมนี้เว้ยถ้าเกิดเราได้แบชมานะเราจะสามารถปลดล็อกถุงมือแปลกๆได้ไม่เชิงถุงมือต้องพูดว่าปลดล็อก ability แปลกๆได้นะครับฮึบ E เอ้ามันทำไม่ได้วะ ว้าว I am God คุณผู้ชมดู God โอ้โอ้โอ้ ความสามารถของพระเจ้างา มานี่เกนะเกกูเติม เฮ้ยไม่ได้เติมพระเจ้าเปิดเพลงวอลแอให้ผมฟังอู้หูสวารุโด ผมรู้สึกว่ามันโกงเกินไปเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยสลาม โอ้ my god สลามคุณผู้ชม เอ เอส เอ็ม อาร์ guys วิ มีการหายตัวด้วยวุ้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 ยเจ้าหมอนั่น จู่ๆเขากลายเป็นลมเฮ้ยดูดิ ผมโดนควบคุมควบคุมอะไรของแกฮะผมเกลียดตัวที่มันปาอูโน่เห็นไหม มันโคตรขี้โกงอ่ะดูดิ มันปาอูโน่ได้ด้วยเว้ย เอาละอย่างนี้ผมไปกด E ใกล้ๆเขาดีกว่า เรียบร้อยพลังของพระเจ้าเย้ เจอระเบิดนิวเคลียร์ ปื้มดิปื้มปื้มโอ้โหตายกี่คนวะนั่นน่ะ สองสามคนแม่งโคตรโกงอ่ะอันนี้โกงไปโกงไป ลองใช้พลังอื่นบ้างนะอันนี้คือ shift คุณผู้ชมครับ shift มันคือพลังคล้ายๆปล่อยขึ้นเต่าเหมือนที่เจ้าหมอนั่นปล่อยสิผมบอกว่า อู้ แค่นั้นเองอ่ะ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ต้องกด E ใกล้ๆเขาอี dude เน้น combo โอ้ my god สู้คนอื่นเขาไม่ได้อย่างงี้กู สู้ไม่ได้ ว้าวว้าวว้าวอุ้ยอยากเจอความสามารถพิเศษของฉันไหมดูกูกด E เป็นยังไงล่ะเฮ้ยกด E ดิวะนี่ไงล่ะ <laughs> ผมติดกาวคุณผู้ชมอุ้ย ติดกาวแกเจอกาวของฉันความสามารถพิเศษผลกาวมุกาวมุอุ้ยผมเกือบตายผมใช้เอ่อผลพิเศษคุณผู้ชมผลกาวมุกาวมุนะครับถ้าเรากดตัว E ปุ๊บเราจะสามารถติดกับคนอื่นได้ <laughs> มันยังไงล่ะแกนะแกแกเจอกาวเจอติดกับกาวอุตายทั้งคู่ใครอยากโดนกาวบ้างแต่ข้อเสียนะครับเขาต้องเข้าใกล้เราก่อนเว้ย เขาถึงจะติดกาวไปกับเราอ่ะ ฮึบพลัง E เรียบร้อยแกติดกาวไปกับฉันแล้วมุมมันไม่ได้เนี่ยเขาต่อยเราได้ฟรีๆเลยผมแปะผิดมุมเว้ย กลายเป็นว่ามุมกูคือแบบเต็มเต็มฝ่ามือเขาอะ ดูเจอกูท่าปลาสบู่ สบู่ว้าว โคตรกระจอก โคตรกระจอก อืม nice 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 <laughs> นี่อะไรเนี่ยโตเกียวกูล โอ้ my god guys โตเกียวกูล ปล่อยสบู่ไปหูเจ๋งว่ะเฮ้ยโคตรเทพนั่นแหละลื่นสบู่ <laughs> โตเกียวกูล no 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 อีเป็นไงล่ะลื่นสบู่ลื่นสบู่สบู่ลื่นนะเว้ยโอ้ยโดนในคนที่มันมีคากุเนะเนี่ย เนี่ยโดน combo รัวๆเลยมึง อืม อืมมันไงล่ะฮะอืมอืมทำไมกู อี ลื่นสบู่ดิเอ้ยแป๊บหนึ่งไอความสามารถปาอูโน่นี่มันอยู่ตรงไหนวะนี่สอง สองพันแปดผมอยากได้มากเลยนะ แต่ประเด็นคือเราต้องเติมมาดิ เราต้องเติมเยอะด้วย เฮ้ยจู่ๆผมก็มีค่าหมัดพอดีเลยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าไปได้มาจากไหนนะครับพระเจ้าแบบได้โปรดประทานพรผมมาถือว่า Amazing มากเลย อันนี้คือ E Q ก็คือการปาพอเข้าใจละอย่างนี้ผมก็จะทำแบบนี้ <laughs> เหมือนกับที่คนอื่นทำว้าว guys what a skill โคตรเก่งเลยว่ะ <laughs> เนี่ยดูดิ ผมได้ค่า point มาฟรีๆ มันเป็นการนั่งฟาร์ม ว้าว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 นายเข้ามาได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้นะ อู้ ต้องเจอ ปลารัวๆปลารัวๆ <laughs> นอนหลับสนิทฝันดี เจอไพ่การ์ดระดับเทพอืมแป๊บหนึ่งขอฟาร์มก่อนอือหืออือหือฟาร์มเงินรัวๆคุณผู้ชม ฮ่าฮ่าคากุเนะแกไม่สามารถใช้ได้แล้วยืดกูอูโน่นะเว้ยอูโน่ master Hey guys, it's me Mario. Oh my lord, this is Mario guys. Mario <laughs> ปล่อยเห็ดออกไป กด Q แล้วกด E ล่ะวู้ฮู้ <laughs> มันทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ยกูชอบว่ะมาริโอเจอมาริโอหน่อยเป็นไงอุ้ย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 โดนต่อยหนักๆเลยแป๊บนึงมุดดินหายเร็วผมมองว่าตัวนี้มันน่าจะเอาไว้ไปเกรียนคนอื่นมากกว่าเว้ย มาริโออู้ อู้อย่าอู้ หนีแล้ว เฮ้ย มีมาริโอ no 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 อู้ ตาย ทำเป็นเล่นไปสนุกใช้ได้ลองมาเล่นดูคุณผู้ชมลองมาเล่นดูนะครับเล่นได้เพลินๆเลยเกมนี้เอาไว้ฟาร์มยาวๆจนกว่าคุณนั้นจะเก่งกว่าคนอื่นเว้ย ถ้าแบบเล่นเริ่มต้นแล้วคุณไม่ได้เติมเนี่ยผมมองว่ามันจะปวดใจนิดนึงไม่นิดอะมันปวดใจเยอะเลย